สวัสดีครับแม่
พร
พรครับ
สวัสดีค่ะ
แม่พรคนฝันแม่นเด้อนะครับ งวดนี้เป็นจังหวะเลยนะครับ พอดีพาดเบาเลข เริ่มมาเห็นแม่พรตากข้าวอยู่ โอ้ย งวดนี้แม่ฝันดีคักว่าซั่นดอกนะครับ งวดก่อนก็ว่ามีโชคนะแม่
จ้ะ
ก่อนได้ไหนก็
เอาอันงวดก่อน งวดสองงวดที่แล้ว อันสองงวด งวดแรกก็ได้อัน 861 แม่นบ่
ครับ
แล้วงวดที่สองมาก็ได้ 698 แต่มันสิได้แค่สองตัว มันบ่เข้าสามตัวแม่นช่วงนี้แม่
บ่เข้าสามตัวตรงให้
จ้ะ
ถ้าเข้า เข้าได้เนาะ สามตัวเนาะ
เข้า
พักหลังนี่มักออก
สองตัว
มักออกสองตัว
เออ แล้วว่าอันนี้ฝันได้มื้อคืนนี่เด้
ล่าสุดเลย จ้ะ แม่ให้มาพ้อกันก็สิ
ฝันได้มื้อคืนนี่
หันเบิ่งเพิ่นพุ่น
หันเบิ่งรถซื่อ
เด้
ฝันได้มื้อคืนนี่เด้นี่
เนาะ
แต่ว่าส่วนมากกันหวยแม่สองตัว ตะกี้มันคันแม่นฝันได้อันสามตัว มันก็สิเข้าเป๊ะๆเลยเด้ แต่ว่าฝันได้สามตัวอยู่ แต่ว่าเป็นหยังช่วงนี้เข้าแค่สองตัวแม่
อันเป็นช่วงเนาะ
จ้า
เอาก็ลองเบิ่ง แต่ว่าเลขมันเลขง่ายเด้อ
แต่ว่าก็บ่แน่เด้ ห่า ครับ มันนั่น แต่ว่าคันสิอันซื้ออันเลขเบิ้ลเด้อ 1177 นั่นก็มักอยู่ เพราะว่ามันวันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์มักเบิ้ลบ่แม่
มักเบิ้ลเด้
ครับ
แต่ว่าเอ้า เลขเพิ่นก็ให้มาเบิ้ลเด้ อันเพิ่นให้อันนี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะ บ่อย่าให้เว้าเถาะ เพราะว่ามันสิเขียน
โอ้
อันเว้าแล้วมันเขียนอีหลีเลขแม่
แม่ขอถือเคสตัวนี้เนาะ
แม่น
แต่ว่าสิเขียนให้แทน
จ้า เขียนให้ได้อยู่
เออ เขียนให้ได้อยู่เนาะ
แต่ว่าอย่าฟ้าวถามเถาะ
เออ บาดนี้เลขออกแล้วต้องถามกันทีหลัง ให้เลขท่านออก ถึงจะฟ้าวถาม
จ้ะ
ให้ซื้อนำแม่โลด ให้มัก
เด็กน้อยบอกนั่นล่ะ แต่ว่าเด็กน้อยอีหยังก็อย่าไปต้องไล่ไปนะ
เออ บ่ต้องสอนเนาะ
เออ เพราะว่ามันสิเครียด เพราะว่าเห็นบ่ อันแม่หนีจากอัน
เออ
อันแอดมินแม่นบ่ อันสองงวดแม่ก็ถืกมาสองงวด แม่ก็เลยบ่ซื้อ เออ เว้าซื้อเอสเอ็นเข้าแอปให้แหน่เด้อ สิซื้อ
เนาะ แล้วค่อยเนาะ
เดี๋ยวจัง
แต่ว่าแม่ก็บ่ซื้อหลายดอกงวดว่าหันก็ซื้อ
ครับ
50 อัน
50 บาท
ถืกอันบ่ ถืก 5 บาท แค่นั้นละ บ่เล่นหลาย
บ่เล่นหลาย ถืก 5 บาทเนาะ
เออ
บ่เป็นจังซี่แม่ เฮาก็ต้องลองเบิ่งเด้ เฮาลองถึงงวดเดียวเฮาก็บ่ฮู้ได้ว่ามันสิแม่นบ่
เออ
มันอาจสิบ่เคลื่อนก็ได้ หรืออีแม่ย้านเคลื่อนแม่ก็เขียนให้ผมเบิ่งซี่ล่ะ
แม่น
งวดต่อบาดเฮาต้องค่อยเว้า ถืกแล้วต้องค่อยเว้าให้ฟังก็ได้
จ้ะ
ฝันว่าจังใด
โอเคจ้ะ
ให้จังสิมื้อนี้จังซี่ แม่ก็บ่ต้องเล่าอะไรความฝันให้ฮู้
แม่น แม่นบ่เล่า แม่งรถมา เอารถออกแม่นสิตำเฮาได้บาดนี่
เป็นของ
เออ
โอ้ แม่น
มันไปได้บ่รถ
ได้ ได้ ได้
ได้
มึงอย่าแล่นไวหลายบักห่ามึง
ได้อยู่ ได้ฝัน
แต่ย่าน
คือแม่พรนี่เป็นคนฝันแม่นตลอดเนาะ แต่ว่าเพิ่นน่ะถือเคสบ่อยากบอกเนี่ยมันเคลื่อน
ค่ะ
เพิ่นว่ามันเคลื่อนอีหลีล่ะ
เอา
แต่ว่าเลยว่าเอาตกลงกันว่าคุยกันแล้วแม่ว่า แม่สิเขียนให้แทน
ค่ะ แต่ว่าบ่เว้าเนาะ
บ่เว้า เลขออกแล้วเดี๋ยวสิเว้าความฝันให้ฟัง
จ้ะ
ถ้ามักก็ซื้อ บ่มักก็บ่ซื้อ
ค่ะ
แต่ว่าที่แท้มันเข้าตลอด
แม่น
แค่ว่าแม่ถือเคสตัวเดียวอีหลี
ค่ะ
ถือเคส คันสมมุติว่าคนฮู้หลายนี่เว้าซื่อ ดังหลายนี่แบบเลขแม่นี่มันสิเขียนทันทีเลย
เออ นะครับ
เออ คือจังว่าบ่อยากให้บอกผู้ใดนี่แหละเนาะ
เออ เออ แต่ว่าเฮาก็
นางมาบอกก็บ่อยากให้บอกผู้ใดนะ
ค่ะ
เฮาก็ลองเบิ่ง หาแบบบ่เขียนหามันได้ เนาะ หาแบบบ่ได้บอกแหม เป็นเขียนจังซี่นะ
แต่ว่าเขียนบอกคนหลายแล้ว คนถาม
เขาด้วยดอกแม่ เฮาคนใจดี
แม่นใจดี ผู้ใดจะมาถามมาถาม ว่าหันน้องไผ่โทรมาก็เขียนบอกเขาแล้วว่า
เหมือนกันแล้วก็เป็นซั่นแล้วบ่ไปดอก
อันงวดว่าหันเขาก็ได้กินนำ 50 บาท
เหมือนกันแล้ว
น้องไผ่ก็เลย
ให้เอฟซีได้นำ บางทีได้เบิดประเทศแม่เอ้ย แม่คือสำบาย
เนาะ
สิบ่ได้ไปรับจ้างรับใบเนาะ
งวดนี้เนาะ
ส่วนหลายเนาะ ทั่วประเทศหลาย
เพิ่นมักนำเพิ่นก็ซื้อ
จ้า เพิ่นบ่มักก็แล้วแต่เพิ่น
เออ เฮาก็ว่า
เพิ่นบ่มักก็ผ่านไป
เฮาก็บอกว่าแม่เคยได้แบบนี้ล่ะ
เออ
เดี๋ยวให้ออกแล้วแม่สิบอกว่าฝันแบบใด แต่ที่แท้มีคนมาบอก
เว้าก็เว้า คันมันมีเงินนี่ ตัวนี้ให้กลับนำก็ได้ เพราะว่ามันสิเขียนเนาะ นำก็ได้
เนาะ กลับไปเพิ่นแนวเพิ่นเว้าแล้วมัน
เพราะว่าแม่ย้านมันเขียนเนาะ ย้านมันเป็นหกอะนะ ว่าหยังดอก
แม่น ผมก็ได้มาตัวนี้กันนึงวันนี้
ตัวใดวะ
ตัวกลับนี่แหละ
เอาติ
เออ
เอาอันก็แม่ก็สิเอาอยู่ แม่ก็สิเอาคือกัน นี่ละ แม่ก็สิเอาตัวนี้ละ เพราะว่า
เนาะ เอานี่เด้อนะครับพี่น้อง อย่าบ่เอานำแม่พรเด้อ คนฝันแม่นนะครับ แม่นอีหลีเด้อ บ่ได้เว้าเล่น เพิ่นก็ได้สามตัว
ส่วนมากมันเขียนมันก็สิเขียนไปจังซั่นนะของแม่
ครับ เพิ่นแม่นอีหลี แต่ว่าเพิ่นถือเคสเฮาก็ขอเพิ่น เพิ่นแบ่งปันเฮาก็บ่ต้องไปถามหาเพิ่นดอกว่าเพิ่นได้มาจังใด
จ้ะ
เดี๋ยวเลขออกแล้วเพิ่นสิเว้าให้ฟัง
จ้ะ
แต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นถือประจำสามตัวก็ถือดุ สองตัวก็ถือสองงวดซ้อนแล้วแม่นบ่แม่ ล่าสุดเนี่ย
สามงวดแล้ว
สามงวดซ้อนแล้วนะครับ พี่น้องเอาไว้ได้เด้องวดนี้ 779 นะครับ 54 สองตัวเท่านี้
เสียละหลาย
แม่เราซื้อ 5 บาท 10 บาท ตัวกันมันคือ 11 กับ 77 เนาะ
จ้ะ
กลับพร้อม 76 ตามนี้เด้อครับ สำหรับเลขแม่พร คนฝันแม่นนะครับ เสียสิอ้อมเพิ่นได้ เสียเพิ่นสิเว้าให้ฟังว่าแม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง
เพิ่นได้
เออ เพิ่นก็ เพราะว่าเพิ่นถือเคส เฮาก็ต้องเข้าใจเพิ่น คนแต่ละคนบ่คือกันเนาะ แต่เพิ่นเขียนให้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว บ่ต้องไปถามหา เดี๋ยวเลขออกแล้วเพิ่นสิเว้าให้ฟังดอก ฝันว่าจั่งใด
จ้ะ
เออ เฮาสังเกตเพิ่นไปเรื่อย
เอาอันแอดเขาอันนี้แม่เดี๋ยวนี้เขาคือว่าอัน
เออ
เขาอันหักบัญชีเดี๋ยวนี้อัน
เอาตามนี้เด้อนะครับ แม่พรเพิ่นก็ยากตาเขา เฮาเว้าโดนบ่ได้
ค่ะ
เพิ่นเป็นคนฝันแม่นนะครับ 779 54
ค่ะ
กัน 77 กับ 11 75 เด้อ เอ้ย 76 เด้อนะครับ
จ้ะ
งวดนี้เอาให้ได้ เพิ่นเป็นคนฝันแม่น งวดก่อนก็สามงวดซ้อนนะครับ งวดนี้เพิ่นบ่บอกว่าฝันจั่งใด แต่ที่แน่เป็นเด็กน้อยมาบอกเพิ่นว่าส่ำนั้น
ค่ะ
เออ เลขออกแล้วถึงแล้วสิมาบอกดอก 779 กับ 54
ค่ะ
นี่ 77 กับ 11 76 เนี่ยเป็นตัวกันเนาะ
ค่ะ
เอาโชคๆ หมานๆ นำแม่พรเด้อนะครับ
ค่ะ
โชคมีชัยกัน สวัสดีครับ
ค่ะ